รายงานผลการดำเนินงานของสถานศึกษา เพื่อขอรับการประเมินคุณภาพภายนอก ในการตรวจเยี่ยมออนไลน์ ภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม บริหารงานโดย นางนิพาพร ศักดิ์แสน ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม นางสาวจิตรนุช โคตรดี รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ และกลุ่มบริหารแผนงานและงบประมาณ นางสาวตริธา ทลาศรี รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไป และกลุ่มบริหารงานบุคคล ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม ตั้งอยู่ที่เลขที่ สองหกแปด หมู่ หก ตำบลหนองปลิง อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม มีเขตพื้นที่ให้บริการในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม ทั้งหมด สิบสาม อำเภอ ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนที่มารับบริการทั้งหมด จำนวน สามร้อยเก้าสิบสอง คน และมีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น เก้าสิบสอง คน ในการจัดการศึกษาสำหรับเด็กพิการ ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และพึ่งพาตนเองได้ตามศักยภาพของแต่ละบุคคล ของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม ภายใต้ระบบประกันคุณภาพการศึกษา ในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครอง ชุมชน และผู้ที่เกี่ยวข้อง ว่าจะสามารถพัฒนาผู้เรียนให้ได้คุณภาพและมีมาตรฐานตามที่สถานศึกษากำหนด ตรงตามความมุ่งหวังของสังคม โดยมีหลักการทำงานที่สำคัญคือ ทำให้ระบบประกันคุณภาพเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารจัดการ และเป็นการทำงานของบุคลากรทุกคนในศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดมหาสารคาม ที่ได้ช่วยกันคิด วางแผนปฏิบัติ ตรวจสอบ และปรับปรุงแก้ไข พัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา ที่มุ่งเน้นให้เกิดคุณภาพกับผู้เรียนสูงสุด และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดมหาสารคาม ได้กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การศึกษาพิเศษ เป็น สาม ระดับดังนี้ มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน มาตรฐานที่ สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ มาตรฐานที่ สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ในการขอรับการประเมินคุณภาพภายนอก ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน จุดเน้น การจัดการเรียนการสอน ผ่านกระบวนการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม ตามขั้นตอนโดยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดมหาสารคาม ให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการ ทั้ง เก้า ประเภทความพิการ โดยความร่วมมือของผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง นักสหวิชาชีพ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ตามขั้นตอนของการให้บริการระยะแรกเริ่ม ประกอบไปด้วย การเก็บรวบรวมข้อมูลเด็กพิการ การดำเนินการคัดกรอง การนำข้อมูลที่ได้ไปวางแผนการจัดการศึกษา โดยการประชุมปรึกษาหารือกับผู้ที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ ผู้ปกครอง ผู้บริหาร ครู นักสหวิชาชีพ และผู้ที่เกี่ยวข้องอื่นๆ เพื่อวางแผนการจัดการศึกษาให้เหมาะสมกับสภาพความพิการของแต่ละบุคคล โดยความเห็นชอบของผู้ที่เกี่ยวข้อง ครูผู้สอนดำเนินการให้บริการด้วยกิจกรรมที่เหมาะสม ตามหลักสูตรที่กำหนด โดยอาศัยความร่วมมือของผู้ปกครอง นักสหวิชาชีพ และผู้ที่เกี่ยวข้อง เช่น เจ้าหน้าที่สาธารณสุข อาสาสมัครหมู่บ้าน เพื่อพัฒนาทักษะให้กับบุตรหลานร่วมกับครู ผ่านแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ควบคู่ไปกับการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ตามที่ระบุไว้ในหลักสูตรสถานศึกษา มีการประเมินความก้าวหน้า โดยมีการประเมินก่อนเรียน ระหว่างเรียน และหลังเรียน ด้วยการสังเกต การสัมภาษณ์ ประเมินและบันทึกพัฒนาทุกครั้ง และประเมินทบทวนแผนเพื่อปรับปรุงพัฒนาทุก สาม เดือน สรุปความก้าวหน้าของผู้เรียนแต่ละคน เพื่อรายงานความก้าวหน้า โดยให้ผู้บริหาร ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับทราบ ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง และเมื่อสิ้นปีการศึกษา มีการประเมินผลและสรุปผลการพัฒนาผู้เรียน แก่ผู้บริหาร ผู้ปกครอง และผู้ที่เกี่ยวข้อง ในรูปแบบการประชุม และเผยแพร่กิจกรรมการเรียนการสอน รวมทั้งผลการพัฒนาผู้เรียนผ่านสื่อออนไลน์ จัดโครงการ กิจกรรม เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามที่สถานศึกษากำหนด มีความภาคภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย ตามศักยภาพของผู้เรียนแต่ละบุคคล โดยการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ได้แก่ กิจกรรมดนตรีบำบัด กิจกรรมศิลปะบำบัด กิจกรรมวิถีอีสาน นอกจากนี้ยังมีโครงการที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย ตามศักยภาพของผู้เรียนแต่ละบุคคล เช่น โครงการวันสำคัญของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และขนบธรรมเนียมประเพณีไทย โครงการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมในศูนย์การศึกษาพิเศษ สร้างสรรค์เด็กดีสู่สังคม โอบกอดด้วยรักและผูกพัน โครงการส่งเสริมและพัฒนาสังคมแห่งการเรียนรู้ โครงการค่ายครอบครัวสุขสันต์ เสริมสร้างพัฒนาการ ผ่านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ผู้เรียนทุกคนได้รับการบริการช่วงเชื่อมต่อ หรือการส่งต่อเข้าสู่การศึกษาในระดับที่สูงขึ้น หรือการมีอาชีพ หรือการดำเนินชีวิตในสังคมได้ ผู้เรียนมีความพร้อมเพื่อส่งต่อเข้าสู่โรงเรียนเรียนรวม โรงเรียนเฉพาะความพิการ และศูนย์การศึกษานอกระบบและตามอัธยาศัย ที่พัฒนาขึ้น สาม ปีอย่างต่อเนื่องใน สาม ปีการศึกษา มาตรฐานที่ สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ จุดเน้น กระบวนการบริหารและการจัดการคุณภาพของสถานศึกษา ด้วยหลักธรรมาภิบาล ตามวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ แบบมีส่วนร่วม ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดมหาสารคาม มีกระบวนการบริหารและการจัดการคุณภาพของสถานศึกษา โดยนำวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ มาใช้ในการปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี ทุกโครงการดังนี้ พี คือการวางแผนการปฏิบัติงาน กำหนดเป้าหมาย มาตรฐาน ระยะเวลา งบประมาณและผู้รับผิดชอบ ดี คือการดำเนินงานตามแผน ส่งเสริมและสนับสนุนทรัพยากร อำนวยความสะดวกในการดำเนินงาน ซี คือการตรวจสอบประเมินผล กำหนดกรอบการประเมิน รวบรวมข้อมูลและการวิเคราะห์ข้อมูล เอ คือการนำผลการประเมินมาปรับปรุง มีการปรับปรุงและวางแผนพัฒนาในระยะต่อไป มีระบบการบริหารและการจัดการคุณภาพอย่างเป็นระบบ ตามระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา กระบวนการบริหารและการจัดการคุณภาพของสถานศึกษา มีการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์และพันธกิจอย่างชัดเจน สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ความต้องการของชุมชนท้องถิ่น วัตถุประสงค์ของแผนการจัดการศึกษาแห่งชาติ นโยบายของรัฐบาลของต้นสังกัด รวมทั้งทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม สามารถดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพของผู้เรียนทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างรอบด้านตามหลักสูตร โดยได้ร่วมกันวิเคราะห์หลักสูตร ปรับปรุงให้สอดคล้องและเหมาะสมในการนำไปใช้ ประชุมเพื่อนำเสนอผลการดำเนินการตามโครงการ ตามแผนปฏิบัติการประจำปี เสนอให้คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองได้รับทราบร่วมกัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำไปสู่การปฏิบัติ มีการนิเทศติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี สรุปการดำเนินงานตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ มีการรวบรวมผลการประเมิน วิเคราะห์มาตรฐาน เขียนรายงานและจัดทำรายงานประจำปี การมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย และนำเสนอต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ความเห็นชอบ เผยแพร่ต่อสาธารณชน หน่วยงานต้นสังกัด และผู้ที่เกี่ยวข้อง ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น เว็บไซต์ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดมหาสารคาม แผ่นพับ จดหมายข่าว และทางเฟซบุ๊ก จากกระบวนการบริหารจัดการ ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลต่างๆ ในรอบ สาม ปีที่ผ่านมาดังนี้ ด้านผู้บริหาร เป็นผู้จัดการทีมนำนักกีฬา ตัวแทนจังหวัดเข้าร่วมแข่งขันกีฬาเปตอง ทีมชายอายุไม่เกิน สิบห้า ปี สปทเกมระดับชาติ ได้รับการคัดเลือกเป็นผู้ประเมินภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ด้านนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า ในทุกรายการที่เข้าร่วมการแข่งขัน ด้านสถานศึกษา ได้รับรางวัล หน่วยงานที่ให้การสนับสนุนคนพิการดีเด่น เนื่องในวันคนพิการสากล จังหวัดมหาสารคาม ได้รับรางวัลสถานศึกษาดีเด่น ด้านการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคนพิการ ตามโครงการการจัดการความรู้ ตามแนวทางวอลดอร์ฟ จากเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพ สังกัดเครือข่ายที่ เก้า มีการพัฒนาครูและบุคลากร ให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ จัดทำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการ รวมทั้งได้รับสื่อสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อบริการ และความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา จัดสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ภายในและภายนอกห้องเรียน ให้เกิดการเรียนรู้เป็นรายบุคคล และเป็นกลุ่ม จัดการเรียนรู้ประสบการณ์ที่หลากหลาย มุ่งเน้นในการจัดการบริการผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้ดำเนินการในการจัดตั้งหน่วยบริการประจำอำเภอ เพื่อให้บริการผู้เรียนได้อย่างครอบคลุม ทั่วถึงในทุกพื้นที่ โดยได้รับการสนับสนุนและความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการจัดตั้งหน่วยบริการประจำอำเภอ มีรูปแบบในการดำเนินงานที่เป็นระบบ เป็นต้นแบบให้กับหน่วยงานต่างๆ มาศึกษาดูงานเป็นจำนวนมาก และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เก้า สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ได้มีคำสั่งในการจัดตั้งหน่วยบริการประจำอำเภอ จากการดำเนินงานของหน่วยบริการประจำอำเภอ สามารถให้บริการได้ทั่วถึงและมีประสิทธิภาพ ผู้ปกครองมีความพึงพอใจในการดำเนินงานของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคามเป็นอย่างมาก โดยในปัจจุบันมีหน่วยบริการประจำอำเภอรวมทั้งสิ้น เก้า หน่วยบริการ ดังนี้ หนึ่ง หน่วยบริการประจำอำเภอแกดำ สอง หน่วยบริการประจำอำเภอกันทรวิชัย สาม หน่วยบริการประจำอำเภอบรบือ สี่ หน่วยบริการประจำอำเภอเชียงยืนชื่นชม ห้า หน่วยบริการประจำอำเภอโกสุมพิสัยกุดรัง หก หน่วยบริการประจำอำเภอยางศรีสุราษฎร์ เจ็ด หน่วยบริการประจำอำเภอนาดูน แปด หน่วยบริการประจำอำเภอวาปีปทุม และ เก้า หน่วยบริการประจำอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย มาตรฐานที่ สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จุดเน้น ด้านการจัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนแบบองค์รวม ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดมหาสารคาม มีโครงการที่ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรให้มีองค์ความรู้ด้านการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ได้แก่ โครงการพัฒนาบุคลากรเป็นมืออาชีพ สู่ความเป็นเลิศ เช่น กิจกรรมอบรมวิจัยในชั้นเรียน กิจกรรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ในเด็กพิเศษ กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการกระตุ้นพัฒนาการด้วยวิธีการทางกายภาพบำบัด กิจกรรมอบรมการใช้ภาษามือเพื่อการสื่อสารและอักษรเบรลเบื้องต้น โครงการส่งเสริมบุคลากรในการนำการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มมาใช้ในกระบวนการจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบ กิจกรรมเสริมสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ โครงการสัมมนาหลักสูตรสถานศึกษา ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม ส่งผลให้ครูและบุคลากรของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ทั้งเทคนิค วิธีการ เกิดองค์ความรู้ใหม่ๆ ครูสามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามที่ระบุไว้ในแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล สอดคล้องกับหลักสูตรของสถานศึกษา ที่เน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติ เชื่อมโยงกับชีวิตจริง โดยการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง นักสหวิชาชีพ เช่น นักกายภาพบำบัด นักกิจกรรมบำบัด นักจิตวิทยาคลินิก ครูการศึกษาพิเศษ ชุมชน หรือผู้ที่ส่วนเกี่ยวข้องกับผู้เรียนได้รับการฝึกให้มีทักษะและพัฒนาการเต็มตามศักยภาพ และประเภทของความพิการ โดยนำเทคโนโลยี สิ่งอำนวยความสะดวก สื่อบริการ และความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา เทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอก รวมทั้งการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการบริหารจัดการผู้เรียนและห้องเรียน โดยเน้นการมีปฏิสัมพันธ์เชิงบวก ครูรักเด็ก ให้เด็กรักครู และรักที่จะเรียนรู้ โดยครูนำกระบวนการทางจิตวิทยามาใช้ในการบริหารจัดการชั้นเรียน เช่น การเสริมแรง การชมเชย โอบกอด ให้ความรัก ความอบอุ่น ดูแลเอาใจใส่ผู้เรียน ส่งผลให้ครูและผู้เรียนสามารถเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีความสุข รวมถึงการจัดการห้องเรียนในเชิงบวก โดยการจัดสภาพแวดล้อมในห้องเรียนให้น่าเรียน น่าสนใจ มีความพร้อม และมีความปลอดภัย และเหมาะสมกับสภาพความพิการของผู้เรียน มีการตรวจสอบและประเมินคุณภาพการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ มีขั้นตอนชัดเจน โดยใช้เครื่องมือและวิธีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย เหมาะสมกับเป้าหมายในการจัดการเรียนรู้ ให้ข้อมูลย้อนกลับแก่ผู้เรียนและผู้ปกครอง เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาการเรียนรู้ การเป็นแบบอย่างที่ดี จากโครงการพัฒนาบุคลากรเป็นมืออาชีพสู่ความเป็นเลิศ กิจกรรมวิจัยในชั้นเรียน และกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่งผลให้ครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แก้ไข พัฒนาปรับปรุงคุณภาพผู้เรียน นำกระบวนการวิจัยมาใช้ในการแก้ปัญหาในชั้นเรียน ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาที่ดียิ่งขึ้น จนเป็นที่ยอมรับจากภาครัฐและเอกชน บุคลากรได้พัฒนางานวิจัยในชั้นเรียนมาอย่างต่อเนื่อง สาม ปีการศึกษา ส่งผลให้งานวิจัยมีคุณภาพและเป็นที่ยอมรับ จนได้รับการคัดเลือกให้นำเสนอผลงานวิจัยในงานประชุมวิชาการระดับชาติด้านการศึกษาพิเศษ ครั้งที่ แปด ในวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ โรงแรมกามณี กรุงเทพมหานคร เพื่อเป็นประโยชน์แก่สาธารณชนต่อไป ในการจัดการศึกษาสำหรับเด็กพิการ ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และพึ่งพาตนเองได้ตามศักยภาพของแต่ละบุคคล ของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดมหาสารคาม ภายใต้ระบบประกันคุณภาพการศึกษา ในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครอง ชุมชน และผู้ที่เกี่ยวข้อง ว่าจะสามารถพัฒนาผู้เรียนให้ได้คุณภาพ และมีมาตรฐานตามที่สถานศึกษากำหนด ตรงตามความมุ่งหวังของสังคม โดยมีหลักการทำงานที่สำคัญ คือ ทำให้ระบบประกันคุณภาพเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารจัดการ และเป็นการทำงานของบุคลากรทุกคนในศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดมหาสารคาม ที่ได้ช่วยกันคิด วางแผน ปฏิบัติ ตรวจสอบ และปรับปรุงแก้ไข พัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา ที่มุ่งเน้นให้เกิดคุณภาพกับผู้เรียนสูงสุด และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน